สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์และชาวลัคนากันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้จะทำขึ้นเป็นคลิปพิเศษนะคะ เนื่องจากวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ดาวเสาร์จะโยกย้ายครั้งใหญ่เข้าสู่ราศีมีน เป็นระยะเวลาถึง สอง ปีครึ่งกันเลย ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งอิทธิพลจากการโยกย้ายนี้จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณอย่างไร จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือไม่ดี หรือมีสิ่งใดที่ต้องระมัดระวังหรือเปล่า เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่นะคะ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ก็ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ อัศวินเหรียญนะคะ สิบไม้เท้า เป็นไพ่สตาติกนะคะ ไพ่เวิลด์ สี่ถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ High Priestess สามเหรียญ อืม สิบถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Judgment อิทธิพลจากการโยกย้ายดาวเสาร์ในครั้งนี้ จะส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนะคะ มีภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกรับมากมายเลยทีเดียว แต่มันก็จะส่งผลดีทั้งความมั่นคง ความสำเร็จเงินทองนะที่จะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ จะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้น คนเรายิ่งเหนื่อย มันยิ่ง ส่งผลดีนะ แล้วก็มีแนวโน้มนะที่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีอีกด้วยนะคะ เหมือนพอเรามีความขยัน มีความทุ่มเท ก็อาจจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางด้วย แต่เป็นการเดินทางที่จะนำพาคุณไปคว้าเงิน คว้าความสำเร็จกลับมาก็ได้นะคะ งานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ไม่ค่อยอยู่กับที่ อาจจะเป็นเซลล์พนักงานขายเป็นนายหน้าต่างๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินของคุณเลยนะ ก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ เตรียมเหนื่อยกันได้เลย แต่ก็แลกมาด้วยเงินแล้วก็รายได้นะที่สมใจคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีดวงของ การได้รับสิ่งดีๆที่มันมาจากการกระทำดีของตัวคุณเอง ถ้าก่อนหน้านี้ชาวราศีกันย์กระทำแต่สิ่งที่ดีมาโดยตลอดนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรนะ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ ทำดีย่อมได้ดี แต่ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ดีไว้ ไม่มีใครที่จะหลีกหนีวิบากกรรมได้นะคะ ก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ดังนั้นจงซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง ซื่อสัตย์กับอาชีพที่คุณอยู่นะคะ ทำสิ่งที่ดีไว้นะ ชีวิตไม่มีทางยากลำบากอย่างแน่นอนนะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านกฎหมาย อาจจะเป็นทนายความ อัยการ ผู้พิพากษา หรืองานที่ต้องตัดสินการแข่งขันต่างๆ อย่างเช่นเป็นกรรมการนะคะ ก็ต้องมีความยุติธรรมนะ ตัดสินด้วยความไม่ลำเอียง ก็จะทำให้คุณเป็นที่รักนะ เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ หรืองานทางด้านต่างประเทศนะ ก็เฮงปังดีมากๆ เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ การสร้างตัวตนนะ การขายสินค้าก็จะขายดีนะ มีออเดอร์เข้ามารัวๆกันเลยนะคะ หรือถ้าเป็นการเดินทาง ยิ่งเดินทางไกลต่างที่ต่างถิ่น มันจะยิ่งส่งผลดีนะคะ บางคนอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศด้วยนะ ไปได้ดีในที่แดนไกล อาจจะไป คว้าเงินนะคะ คว้าความสำเร็จกลับมาสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับคนในครอบครัว หรือเป็นการไปเรียนต่อก็ได้นะ ไปเรียนแบบเป็นคอร์สสั้นๆ เรียนด้านภาษาเพิ่มก็ได้นะคะ หรือเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยว ได้ไปเปิดหูเปิดตา ไปสู่โลกใบใหม่นะ ไปในที่ที่คุณไม่เคยไป เหมือนทำให้คุณอาจจะมีมุมมองความคิดที่เปลี่ยนไปก็ได้ แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ อาจจะเริ่มแสวงหาสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ แสวงหาโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นก็ได้นะ เหมือนเป็นการที่คุณ อยากจะยกระดับนะเรื่องของฐานะ ความรู้ความสามารถให้มีมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่เวอร์ยังโดดเด่น ในเรื่องของการมีความสุข การมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้น คุณกำลังผ่านเรื่องไม่ดีต่างๆไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆ มีข่าวดีเข้ามา ฮิวใจ ทำให้คุณมีพลัง มี passion ในการทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น แต่สำหรับใครที่กำลังรู้สึกเบื่อนะคะนะ เบื่อท้อกับสิ่งที่ทำ อาจจะด้วยพลังของ ดาวเสาร์นะ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกนอย รู้สึกดิ่งดาวในบางช่วงเวลา อาจจะเหนื่อยนะคะ ถ้าเหนื่อยเราก็พักบ้าง เอาเวลาไปเที่ยวบ้าง ไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจ ไปชาร์จชีวิตบ้าง ออยู่ กับงานมากเกินมันก็อาจจะเบื่อกดดันได้นะคะเราจงเหมือน balance ชีวิตให้มันเกิดความสมดุลก็จะทำให้ชีวิตมันดีเพิ่มมากขึ้นนะก็ไปทำอะไรใหม่ๆหาสิ่งใหม่ๆเพื่อเหมือนทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะคนเราพอได้เจอสิ่งใหม่ๆเจอสิ่งที่ท้าทายมันก็เหมือนเป็นแรงจูงใจทำให้เราอยากจะทำให้สำเร็จอยากจะเอาชนะก็ได้เหมือนเป็นการได้ challenge ความรู้ความสามารถของคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์จะมีเสน่ห์มากๆเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็เสน่ห์ในการพูดในการสื่อสารการเจรจาวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะพูดอะไรมักเป็นอย่างนั้นนะเหมือนอยากได้อะไรก็ขอให้พูดมีโอกาสที่จะได้ตามที่หวังนะคะหรือจะได้เงินจากการพูดจากการสื่อสารอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนกลางเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์เจรจาในเรื่องของอาการไกล่เกลี่ยปัญหาต่างๆก็ได้นะคะแต่ว่าการที่เราจะไปเป็นคนกลางเคลียร์ปัญหาให้คนอื่นเนี่ย ดูด้วยว่ามัน ตัวเราเนี่ยจะเดือดร้อนภายหลังหรือเปล่านะคะนะบางทีอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะที่ต้องแบกรับปัญหานะของคนอื่นซึ่งก็ระมัดระวังด้วยนะคะนะใจดีได้แต่ก็ใจดีแบบมีขีดจำกัดแล้วก็ไม่มากจนเกินไปเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้แล้วก็งานนะคะที่เกี่ยวกับด้านความสวยความงาม เกี่ยวกับแฟชั่น เครื่องประดับนะเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆเหมือนเป็น กิจการหรือธุรกิจนะคะที่กำลังเติบโตก้าวหน้าในทิศทางที่ดีมากขึ้นมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองได้ทำอะไรที่ที่มันดูท้าทายมากขึ้นนะคะนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆรวมถึงคุณจะได้รู้จักผู้คนมากขึ้นได้เข้าสังคมใหม่ๆอยู่ในกลุ่มคนหลากหลายอาจจะทำให้คุณได้มีมุมมองความคิดอะไรใหม่ๆที่ดีก็ได้หรือบางท่านมีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับเพื่อนกับมิตรสหายกับคนรู้จักที่มันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเป็นคู่ค้าการเป็นหุ้นส่วนกันก็ได้แล้วก็อาจจะเป็น ช่วงเวลาที่คุณต้องพบปะผู้คนเยอะขึ้นนะคะหรือลักษณะการทำงานที่เราต้องเข้าหาคนต้องใช้ศิลปะในการพูดนะค่อนข้างเยอะเหมือนเป็นการได้ฝึกนะคะฝึกการเข้าสังคมนะยิ่งถ้าเรารู้จักผู้คนมากมายเนี่ยก็จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของเงินรายได้ที่จะมีเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะและมีเกณฑ์นะที่ชาวราศีกันย์จะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะสิ่งที่คุณรอคอยอยู่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงมันกำลังจะ ทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วย อาจจะได้รับการติดต่อจากคนไกลนะ เกิดความโชคดีจากคนต่างที่ต่างถิ่นก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสำเร็จที่คุณรอคอย มันกำลังจะเกิดขึ้น โอกาสที่มันเคยหลุดลอยไป ก็สุดท้ายจะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังรอคอยคำตอบเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆนะ ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะคะ รอคอยเรื่องเงินนะ หรือผลประโยชน์ที่เป็นของคุณสุดท้ายก็จะได้นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นของคุณ เป็นผลประโยชน์ เป็นสิ่งที่คุณควรได้ คุณก็จะได้รับในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โดยอิทธิพลของดาวเสาร์นะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงจะได้อะไรมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ก็ไม่ยากถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความอดทนที่มากพอ เพราะว่าความสำเร็จที่ในในบางเรื่องอาจจะต้อง ใช้ระยะเวลา ซึ่งเราก็ต้องใช้ความอดทน อดทนพยายาม เพื่อที่จะไปคว้าความสำเร็จคว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้นะคะ แล้วก็โดดเด่นนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะได้เริ่มต้นนะความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆก็ได้นะคะ คนโสดนะที่อาจจะเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยนะคะ โสดไม่นานนะก็จะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้คุยได้ศึกษานิสัยใจคออยู่เรื่อยๆนะ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง ก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆนะคะ อาจจะเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะ การเดินทางที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จเงินทองแล้ว ก็อาจจะทำให้คุณได้เจอคนดีๆ เจอคนที่ถูกใจก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเรา มีไลฟ์สไตล์อะไรหลายอย่างที่คล้ายๆกัน พอได้คุยแล้วก็เหมือนรู้จักกันมานาน คลิกกันไว มีความเข้าอกเข้าใจกันนะ ก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วกันเลยนะคะ แต่ก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วย อาจจะมีคนเข้ามาคุยอยู่หลายคนเลยนะ เพราะชาวราศีกันย์ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะ นะ ค่อยๆคุย ค่อยๆดูกันไป สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริงนะคะ หรือถ้าใครที่โสดมานานแล้วนะ ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างเก็บตัว ไม่ค่อยเข้าสังคม ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ไปพบเพื่อนๆนะคะ เราเอาตัวเองไปพบปะพูดคุยบ้างนะ มันก็เป็นการสร้างโอกาส จะทำให้คุณได้เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ตรงสเปคของคุณก็ได้นะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่กำลัง จะได้คว้าความสำเร็จ คว้าสิ่งดีๆกลับมา ชีวิตมันกำลังดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นทวีคูณ จากก่อนหน้านี้อาจจะเกิดความยากลำบากในชีวิต นับจากนี้นะคะ จะเกิดความโชคดี มีความสำเร็จมากมายที่คุณกำลังจะได้รับนะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็อย่าได้ท้อ ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า อย่าเอาตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้สูญเสียความมั่นใจนะคะ คนเรามีดีมีแย่แตกต่างกันไป เราอาจจะมีสิ่งดีๆที่คนอื่นไม่มีก็ได้นะคะ ดังนั้นจงเห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรู้ความสามารถนะ ไม่ว่าจะเจอความยากเจอสิ่งท้าทายอะไร คุณสามารถทำได้นะคะ ก็ขอให้คิดบวกเข้าไว้ ใช้ทัศนคติที่ดีในการนำทาง มันก็เหมือนเป็นเข็มทิศที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณคิดดี ทำดี พูดในสิ่งที่ดีนะ กระทำในสิ่งที่ถูกต้องไว้ รับรองเลยว่าชีวิตของคุณไม่มีทางลำบาก จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ